สวัสดีครับผมพี่น้อง ผมพอกันอีกแล้วเนาะกับบ่าวอีสานสายล่าครับมื้อนี้ กับบ่าวเตยคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวเตยพาหลอดมาหยังนี่ครับอุโมงค์หยังนี่ ตายไปบ่ได้แล้วครับไม้สาวติด บ่าวเตยพามาหยังอีกนี่มื้อนี้ ใช่ล่ะ มาหยังนี่บ่าวเฮามื้อนี้
นกต่อนก
ฮะ
ต่อนก
ต่อนกอีกแล้ว
อืม
ต่อไปใส่ดี ต้นมะพร้าวเนี่ย
อืม
มันมีอีหยังครับอยู่นี่ มีของดีแนวใดคือบอก
มีเสียงไง
นกเขาชวาวะ
แมน
มีนกเขาชวาเนาะ
เราไปไสบุบังหัน
พี่น้อง มันขันอยู่ต้นมะขามนี่แหละครับ
เสียงไง
แต่ว่าสิบ่ใส่ต้นมะขามหรอกมันหกโพดยานนกบ่ขันนะครับ อันนี้นก เจ้าเสือคิมเนาะพี่น้องเนาะนกเขาชวาครับ บ่รู้สิขันบ่ครับลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เขาไปป้องได้ละจานเฮา
นี่เขาไปดีก็ได้นี่
เดี๋ยวสิเขาไปใส่นี่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวใส่ก่อนเด้อครับผม รอนกขันมันมันสิขันมามื้อนี้ติดตามครับ เรียบร้อยพี่น้อง ถ้าเบาเตยมากกับบ่มาเกียครับ ได้เมากับเบากัก เบาเตยไปเคียนงัวครับผม โอ้หันแนวบ่แนวแต่หมานอยู่ครับ บินไม่เหยียบเลยเนาะ ป๊บเลยอะ บ่ได้เสียงเลยวะ นี่แม่นบักเสียงใหญ่บ่ล่ะเบากัก
แม่นบ่แม่นตรงเนี้ย
หวังว่าสิเป็นบักเสียงใหญ่เนาะ
แม่น
มันก็บินมาแต่ทางต้นมะขามนี่ละ ตักโหลด โอ้มีส่วนเด้เบากัก
แม่นบ่
งามอยู่เด้นี่ เดี๋ยวเขานั่งฟังก็ได้ว่ามันยังบ่ บักเสียงใหญ่ เอาที่ไว้ไอ้ก่อนนี่ นกบ่ค่อยได้ต่อครับมันเลยบ่นิ่งปานใด บ่ ลึงปานใดครับ นกตัวนี้ ไปเขาห่มกันเฮา นี่ครับพี่น้อง มันขันอยู่ต้นมะขามนี่แหละครับที่แรกบักเสียงกลางไปไงนี่ เรียบร้อย
เข้าตัวนึงน่ะติ
ได้ได้แล้วครับตา
โอ้
<laughs>
มันคือบ่ขันมันเข้าได้จังได
มันขันอยู่เด้ตา ขันอยู่ครับ ขันแน่บ่แน่จะบินบินไปเหยียบเลยไหม อ๋อเดี๋ยวออกก่อนครับสักครู่พี่น้อง
หูดังมันก็ใหญ่ดีไหม
นี่ครับพี่น้อง เสียแต่ขาพิการครับโอ้ย
ซอกกุดกุน
ขางูครับนี่ แต่ว่าน่าจะอู้ใส่บ่เป็นหลอบคอเพิ่นบ่นี่ อู้
จอดเปาะ
อู้หลอบคอเลยตัวนี้พี่น้อง เบิ่งครับ หรือจังได โอ้เกือบรอบเด้นั่นไหม ใส่เกือบรอบเด้ครับนี่ เสียงกลางไปใหญ่บ่เนี่ยครับเสียแต่โอ้เบิ่งไงขามันขดครับนี่
อืม
ขามันงูครับ ผาดผาด เดี๋ยวเอาไปก่อนเนาะฮะบ่าวเตยเลี้ยงเนาะหรือบ่าวกักเอาวะ
บ่
บ่ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนครับให้เดี๋ยวบ่าวเตยมักเนาะ <laughs> อู้บ่าวเตยไปเคียนงัวครับเดี๋ยวนี้ ถ้าได้มาอยู่ครับ
งัวส้นตายถึงพัน
ขันไปสามยกนึงครับขันเทละสี่หาครับเลยนกบินมาเหยียบเลยนะครับตัวนี้ มันก็บินมาตั้งแต่ทางกกขามเลยครับ จากแต่จากตัวใดนะบ่ฮู้คือกันครับมันบ่เถียง เอาเอาเก็บไปก่อน ก็ขอบบุญขอบคุณนะครับผมที่เขามารับชมเนาะบ่าวกักเนาะ
ครับ
บ่าวเตยบ่ได้ลุ้นน้ำจอยครับ <laughs> ก็สุดท้ายนี่ก็เอาไว้ซ้ำนี้แหละครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะกับการต่อนกเขาชวาครับเห็นพี่น้องมีบางท่านเนาะว่าต่อนกเขาชวาให้เบิ่งนะครับนี่ ก็เลยจัดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นกก็บ่ค่อยได้ออกครับมันก็คันแน่บ่แน่ นะครับ ถือว่าแต่ว่าก็ถือว่าหมานคือเก่าครับเชลยก็ น่าจะสิบขึ้นแล้วล่ะครับนกตัวนี้ เจ้าเสือคิมเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็สุดท้ายนี่ก็อวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับคอยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม ร่ำรวยเงินทองครับคิดหวังสิ่งใดคอยสมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับผม สำหรับมื้อนี้ผมก็บ่าวกักขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขาใส่กรงไว้ให้บ่าวเตยนะครับผม สอยรอบข้อครับ เบิ่งครับ เสียแต่ ขาพิการเนาะ เบิ่งครับสอยรอบข้อเลยครับ โมเมนต์เว้าโพดเหลืออีกนิดนึงนี่แหละสิรอบครับ เอา บักเสียงใหญ่แน่ๆแหละครับตัวนี้คิดว่า จะเอาไว้ให้บ่าวเตยครับให้เรามาก่อน